มาดูทีมอื่นๆกันบ้างความเคลื่อนไหวมีอะไรเกิดขึ้นบ้างล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอล คนนี้
ซินโกอาร์เซนอลนี่เสริมทัพดีนะปีนี้อาร์เซนอลเสริมทัพดีเลยใช้ได้เลย
แบ็กซ้ายตัวใหม่ นี่ก็เรียบร้อยกับเขาเรียกว่าไงครูฝึกเก่าใช่ไหมอาร์เตต้าก็เคยอยู่ร่วมกันมาก่อนที่เรือใบมาก่อน
ใช่ใช่ อยู่ร่วมกันมาก่อนที่ซิตี้อืม
ล่าสุดนี่ก็มาอยู่ร่วมกันที่อาร์เซนอลแล้วล่าสุดอาร์เซนอลก็ทำผลงานดีก็ไปถล่มเชลซีถึง 4-0 อ่ะ
อืมใช่
อีกคนนึงใครล่ะเนี่ย
คนนี้ก็ สามทหารเสือของนี่ไงไบรตันไงเอ้ยไม่ใช่ไบรตันพูดผิดเบอร์ลี่
อ๋อ เบอร์ลี่ที่ตกชั้นไป
เบนมีทาทอฟสกี้แล้วก็นิกโป๊ปสุดท้ายตกลงว่าย้ายหมดตกลงว่าย้ายหมดแล้ว
อืม อืม
ทาทอฟสกี้ไปเอเวอร์ตันใช่ไหม
คน อ่า
นิกโป๊ปไปนิวคาสเซิลแล้วก็เบนมีไป
อ่าฮะ
ไบรตัน
อืม
เซ็นฟรีด้วยค่าตัวฟรีด้วยเซ็น2
เป็นมี
ปี
ส่วนแม็กนิว
แล้วก็นี่ก็อีกหนึ่งหน่อ แม็กนิวอีกหนึ่งหน่อจากเบอร์ลี่ก็ไปเอเวอร์ตันเรียบร้อย
อ่าฮะก็ไปเสริมเป็นอะไหล่ให้กับเจอราร์ดหรือว่าเป็นตัวจริงวะไอตัวเนี้ย
เอ้ย แลมพาร์ดดิแลมพาร์ด
เออแลมพาร์ดขออภัยแลมพาร์ด
แลมพาร์ด แหมเจอหลาดคุมเอเวอร์ตันนี่เฮียเลยนะ
เออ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 ไม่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 ชื่อมันคล้ายกันแลมพาร์ดเจอราร์ดอะไรอย่างเงี้ย
เฮียเข้าบ้านเลยนะ อืม
นี่จะได้เป็นตัวจริงหรือว่า
ก็อาจจะตัวจริงก็ได้นะเพราะว่า
อืม
แม็กนิวเขาก็เล่นดีอยู่นะ
อืม
กับเบอร์ลี่อ่ะ
แต่มันทับตำแหน่งอีโวบี้กับไอตัวทาวเซนป่ะ
เขาก็เล่นเขาตัวจริงอยู่นะ ตำแหน่งปีกอะเออปีกอะตำแหน่งปีกอะ
เออมันทับตำแหน่งกันอยู่อ่ะ
มีเกรอีกมีเดมไรเกรอีก
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออก็ต้องดูอ่ะตกลงว่า
ไม่แต่เขาเสียริชาร์ลิซอนไปไง ถูกปะล่ะเขาก็คงวนๆกันแหละอืม
อืม อืม อืมอืมอืม อีกตัวหนึ่งนี่ใครล่ะเนี่ย ขุนค้อน
กองหน้า
อืม
ของซาซูโอโลกองหน้าจะเรียกว่าดาวรุ่งไหมว่าอายุ23ก็ไม่ดาวรุ่งแล้วล่ะแต่ว่าผลงานดี
อืม อืม
ชื่อสคามาก้า
ค่ะ
ก็ เวสต์แฮมอ่ะเป็นทีมที่แม่งมีกองหน้าคนเดียว คืออันโตนิโอ
เอามาช่วยคือมาช่วยแบบ
เออมาช่วย
วาเลนเซียหน่อยเถอะ
ใช่ ว่ามึงจะเซ็นกองหน้ามาช่วยเขา
สงสารมันที่หมายเลยอันโตนิโอแม่งไอ้ห่าคือวิ่งแล้ววิ่งอีก
เออ เนี่ยมึงเตะ เออวิ่งแล้ววิ่งอีกใช่ก็เนี่ยแหละเขาได้ตัวช่วยแล้วก็ผลงานถือว่าโอเคนะปีที่แล้วเหมือนกับเขา
เออเออ
ยิงไป16ประตูจาก36นัดในซีรีส์เอ
เอาละเอามาใครก็ได้เอามาช่วยเอาคนไหนก็ได้สงสารมันจริงอันโตนิโอทำงานหนักเกินไปนะเอาอีกคนนึงนี่
อืมก็ได้ตัวช่วยแล้ว อืม เนี่ยพวกเนี้ยพวกดาวรุ่งคือ
อืม
มันน่าตกใจที่บาเยิร์นน่ะเซ็นคนนี้ชื่อมาทิสเทล
อืมฮึ
อายุแค่17เองนะ
อ๋อเหรอ
แต่บาเยิร์นน่ะยอมจ่ายที่20ล้านยูโรบวก add-on อีก 8.5 ล้าน
อือหือ
อืม ก็เป็นดาวรุ่งอ่ะดาวรุ่งเดี๋ยวนะทีมดาวรุ่งเทียชาติอะไรวะ
ทำไม
ฮอลแลนด์เหรอจากแลนด์อ๋อน่าจะเป็นฝรั่งเศสน่าจะฝรั่งเศส
ไม่แน่ใจ เหรอ
เออจากแลนด์
ที่ใช่คนที่เขาเรียกว่าเป็น new เมสซี่ป่ะไม่น่าใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นกองหลังนี่
เป็นกองหลังใช่ไหมเออเห็นตอนนี้หลายๆทีมก็เริ่มที่
ใช่ใช่ กองหลังเอ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พูดโทษทีโทษทีข้อมูลผิดกองหน้ากองหน้ากองหน้าดาวรุ่งใช่กองหน้าดาวรุ่ง
อืมอืม
เออเป็นกองหน้าดาวรุ่งเออเป็นนิวเมสซี่มั้งไม่แน่ใจ
เพราะตอนนี้หลายทีม เริ่มเซ็นนักเตะที่มีอนาคตและ17 16 เนี่ยเอาเข้าทีมมาแล้วเหมือนเริ่มเป็นระลอกใหม่ที่พยายามปั้นขึ้นมาแล้วอ่ะคือถ้าดีก็เข้าสู่ทีมใหญ่ถ้าไม่ดียังขายไปตรงอื่นได้ถูกไหมก็เริ่มที่จะลงทุนแล้วไม่แน่ใจคนนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า
ใช่ๆ อืม อืม อืม
new Messi แล้วเห็นล่าสุดเมื่อตอนเย็นนี่เองไปดูคลิปมาก็โอ้โหก็ผิวคล้ำเหมือนกันนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าเพราะไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนเท่าไหร่ก็รอดูแล้วกันสำหรับ
อายุ 17เองอะก็รอดู
บาเยิร์นมิวนิกใช่ไหม
บาเยิร์นมิวนิกใช่
คนนี้นี่โอ้โห
อันนี้ <coughs> ใช่
เยี่ยมทีเดียวอีกคนหนึ่งปารีส
ก็กองหลังจากไลป์ซิกทีมชาติฝรั่งเศส
อืม อืม
อืม เหมือนถ้าเซ็นแบบเนี้ยคิดว่าคงไม่เอาสครีเนียแล้วนะ
อืม
คิดว่าคงไม่เอาสครีเนียแล้วเพราะคิมเบมเป้เขาก็ไม่ย้าย
อืม
มาควินยอสอะไรพวกนั้นก็ยังอยู่
ก็ไม่แน่ป่ะวะเดี๋ยวเผื่อ2-3
เออ
วัน หรือว่าอีกตั้งเดือนหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมอ่ะ
ก็ไม่แน่แต่ว่าเขาเซ็นหลังเพิ่มมาแบบนี้ก็ไม่แน่เพราะว่าจริงๆกองหลังคนเนี้ยก็เป็นตัวทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะ
อืม
เป็นตัวทีมชาติแล้วนะมาจากไลป์ซิกแต่เซ็นมาไม่แพงนะ
ไอ้นี่คนเดียวกันไหมเนี่ย
มูคิเล่ใช่ๆคนเดียวกันชื่อมูคิเล่
อ๋อโอเคโอเคเขาเหมือนกัน
เออ อืม
ก็เห็นบอกแล้วไงพวกไอ้ทีมของพวกเลสบูเงี้ยเวลาซื้อตัวนักเตะซื้อเท่าไหร่ตกลง
ตอนอันตัวเนี้ยปารีสจ่ายไปแค่12บวก4ล้าน
เนี่ย
ก็คือ 16 ล้านรวมแวตออน
คือธุรกิจในการสร้างนักบอลขึ้นมาแล้วก็ปล่อยสร้างนักบอลขึ้นมาก็ทำปล่อยถูกไหมเขาก็จะทำเป็น academy ใหญ่ด้วยแล้วก็เอานักเตะจากทั่วโลกอ่ะไปดึงมาแล้วก็มาฝึกแล้วก็เอาลงในทีมของเขาแต่ละประเทศแต่ละประเทศแล้วก็ปล่อยเหมือนขายเหมือนเป็นแฟ้มนักเตะเลยนะเว้ยแล้วให้
อืม อืม ใช่ๆ ใช่ๆ
scout มาดูอ่ะรู้สึกเท่าที่ไปนั่งอ่านมามันจะออกแนว
ใช่ๆไลป์ซิกก็เขาเป็นอย่างนั้นก็เป็นประมาณอย่างนั้นเลยเป็นประมาณอยู่แล้วของ
เออ
Red Bull แก๊ง Red Bull
ซึ่ง ในแนวของกองหน้าที่เราคุยกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์ถึงบอกไงว่าอยากให้เรื่องโด้มันจบเร็วๆแมนยูมันจะได้
น่าจะ อืมอืม
move on ไปกับว่าจะได้รู้ว่ากูจะต้องทำยังไงเพราะว่าถ้าไปเสียโรนัลโด้อะวันสุดท้ายอะ
อืม
มันแย่ไงเออ
อ่ะพ่อฟันหนูหลุยส์ซัวเรส
เสียดาย เสียดายหลุยส์ซัวเรสคือมองว่าสภาพร่างกายกับฝีเท้าเขายังเล่นบอลในยุโรปได้
อืม อืม
เสียดายเขาตัดสินใจย้ายกลับไปบ้านเกิด
อืม
เออไปทีมแรกของไปสโมสรแรกของเขาเลยสโมสรวัยเด็กเขาเลยอะ
อ่าเม็กซิโกป่ะใช่ป่ะเม็กซิโกหรือที่ไหนนะ
นาซิออนนาว อุรุกวัยอุรุกวัยอุรุกวัย
อุรุกวัยอืมเขาคงคิดถึงบ้านหรือเปล่าหรืออะไรวะ
อืม ก็เขาเชียร์ทีมนี้ตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นสโมสรที่เขาเติบโตขึ้นมา เขาก็อยากกลับไปเล่นที่บ้านแหละ
เขาไม่ มีความสุขที่จะอยู่ในยุโรปหรอวะหรือจริงๆแล้วคือคนก็อยากจะอยู่อเมริกาใต้อยากกลับบ้าน
เขาคงอิ่มตัวแล้วมั้งโหสวยซัวเรสนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากกับในบอลยุโรปแล้วนะนึกออกไหม
เหรอ อุรุกวัยนี่ลำบากไหมวะ
ก็ไม่อุรุกวัยก็ไม่ได้แย่ประเทศไม่ได้แย่มากนี่
เหรอเออเออก็
เออเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาก็คงอยากกลับไปอยู่ครอบครัวด้วยแหละมั้งครอบครัวเขาน่าจะอยู่นู่นหรือเปล่า
อืม อืมอืมก็มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์เพราะว่า
อืมนี่ก็กลับไปเล่นสโมสรแรกเขาเลยอ่ะอืม
เรื่องของวัยนี่ซัวเรสก็จะ36 37 38แล้วมั้ง
35น่าจะประมาณ 35
35 แล้วก็ครึ่งชีวิตแล้วอ่ะคงอยากจะอยู่กับครอบครัวบ้าง
เออ 35 36 35 อืมคงอยากกลับไปใกล้บ้านแล้วล่ะ อืม
แม่งซื้ออีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงรายชื่อได้หรือเปล่าเลยแต่ซื้อมาก่อนถูกไหม
คุนเด้เนี่ยจริงๆอ่ะ
เออ
รอเปิดตัวอย่างเดียวแล้วตอนนี้ทุกอย่างเหมือน
อืม
100% แล้วรอเปิดตัวอย่างเดียว
เขาว่าบาร์ซ่าซื้อนักเตะมาเยอะก็จริงนะแต่ปัญหาคือไอการลงที่จะเป็นเขาเรียกว่าลงทะเบียนนักเตะเนี่ยมันลงไม่ได้
คือเรื่องการลงทะเบียนนักเตะเนี่ย ทาง tier หนึ่งฝั่งสเปนหลายๆคนน่ะ ทั้งโรเมโลเอยแล้วก็ อัลเฟโดมาร์ติเนสเนี่ยพวกนักข่าวสเปนนะเขาพูดเหมือนกันเลยนะว่าไอ้การลงทะเบียนนักเตะใหม่ของบาร์ซ่า
อืม
มันยังไม่ได้รับการการันตีนะว่าจะลงได้ทั้งหมด
ใช่
ถ้าดิวแฟรงกี้เดยองยังไม่ขยับอ่ะ
อืม
มันยังไม่การันตีนะแต่ก็ไม่เขาไม่ได้พูดว่าไม่ได้นะเขาพูดแค่ว่าไม่การันตีเฉยๆว่าจะลงได้ทั้งหมด
อืม อืม อืม
ทั้งลาฟินยาเอยทั้งเลวานดอฟสกี้เอยอาจจะรวมถึงคุนเด้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่
อืม ซึ่งทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือแฟนเชลซีก็บอกว่าไอ้ห่ากูอยากได้ใครมึงเอาไปหมดเลย
คือเชลซีปีนี้มีปัญหากับ
<laughs>
การเจรจาหลายไม่หรอกแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าลาฟินยาเขาก็อยากไปบาร์ซ่า
อืม อืม เออ
เชลซีแค่เข้าไปดีลก่อน แต่พอเข้าไปดีลปุ๊บบาร์ซ่าก็รีบไปหาเงินเพื่อมาดีลเพราะรู้ว่านักเตะอยากมา
เออ อืม อืม อืม
คุนเด้เองก็เหมือนกันคุนเด้เองเนี่ยตอนแรกเขาก็เหมือนกับตกลงอะไรกับเชลซีเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ เออ
เพียงแต่พอบาร์ซ่าขยับเข้ามาปุ๊บแล้วเหมือนกับซาบี้อ่ะมาคุยส่วนตัวกับคุนเด้คุนเด้ก็เลยเปลี่ยนใจกลาง
เออ เออ อ่าฮะ
อากาศเปลี่ยนใจกระทันหัน
คริสเตนเซ่นเนี่ยไอ้ free agent เนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าป่ะแฟนเชลซีแม่งแบบ
แล้วข่าวล่า สุดจะไปเอาเซซ่าแอสปิลิกวต้าด้วย
แล้วอลองโซ่ด้วยมั้งอลองโซ่ก็ด้วยตัวนึงเออ
บาซ่า อลองโซ่ด้วยถามจริง มึงยังกล้าไปขอซื้อตัวเขาอีกเหรอ
ถ้าเขาแฟนเขาก็ถึงบอกว่าโหตอนนี้นะเชลซีกับบาร์ซ่านี่แม่งไอ้ห่าคือ
เฮ้ยแต่เรื่องนี้พูดตรงๆนะเรื่องนี้ไม่ขอยุ่งเลยนะไม่ขอเข้าไปอยู่ในดราม่าด้วยนะคุณไปดราม่ากันเองเลยนะ
เออ อย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยปล่อยเขาเถอะนะ
แฟนสองทีม ไปดราม่ากันเองนะไม่ขอยุ่งเลย
ก็แน่นอนแล้วครับ ตอนเนี้ยเขาเอาใครมาบ้างนะกิเซ่ไอ้กิซี่ใช่ไหมกิซี่
เคสซิเย่
เคซี่เย่มันอ่านยังไงมันเป็นฝรั่งเศสใช่ไหมเคซี่เย่
เคสซิเย่มั้งอ่านน่าจะอ่านเคสซี่เคสซิเย่นี่แหละอาจจะอ่านเอาให้รู้ว่าเป็นใครแล้วกันเคสซิเย่
อ่าอ่า คริสเตนเซ่น
คริสเตนเซน
ไอ้ที่ต่อสัญญาที่อยู่กับ
ต่อสัญญา เดเบเล่เขาก็นับว่าเหมือนเป็นนักเตะใหม่หนึ่งคนใช่ไหม
อ่า อ่า
เลวานดอฟสกี้
เลวานดอฟสกี้
คุนเด้ลาฟินยา
กุนเด้ราฟินยาหกตัวเนี่ยยังไม่ชัวร์นะว่าแม่งจะลงได้หรือเปล่าหมายถึงว่า
ก็ไม่รู้
ลงเป็นนักเตะได้หรือเปล่า
จะลงใครได้บ้างอ่ะ
คือหวยแม่งเลยมาออกพี่เขาเลยเนี่ย
ก็มันต้องหาทางปล่อยแล้วล่ะคือหนึ่งเลยอ่ะบาซ่ามัน เหมือนคือจริงๆอ่ะ เราก็อ่านข่าวกันมาเดือน2เดือนแล้วนะว่าบาซ่าพร้อมปล่อยเดยองแต่พอเดยองไม่อยากไปมันก็ต้องหาทางปล่อยตัวอื่นซึ่งหวยก็มาออกที่เดปายแล้วเพราะตอนเนี้ย
อืม อืม
คือบาซ่าไม่ได้พูดอ่ะไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลยเกี่ยวกับว่าเดปายจะปล่อยไหมแต่ที่แน่ๆเบอร์9โดนเอาไปแล้ว
อืม
เอาไปให้เลวานดอฟสกี้เรียบร้อย
ก็เอาไปให้เลวาน
เอาไปให้เลวานเรียบร้อย
ก็คือถ้าเดยองเป็นพจมานเดปายก็เป็นชายน้อยอ่ะก็คือ
เออ คือ
พอกันคือในยุคและที่สำคัญคือในยุคที่ผ่านมาโค้ชคนเก่าที่เป็นเนเธอร์แลนด์ก็เอานักเตะเนเธอร์แลนด์เข้ามาอยู่ในทีมเยอะพอสมควรนะ
ไม่แล้ว แล้วโอกาสที่จะได้ลงอ่ะมันก็น่าจะน้อยลงด้วยเพราะว่าเขาเซ็น
อืม
เดมเบเล่ก็ยังอยู่ใช่ไหมเขาเซ็นราฟินยาเข้ามาแล้วไหนเขาจะมี
ถูก อืม
ไอ้ฟาติของเขาอยู่แล้วอีกทางด้านซ้ายถูกไหมแล้วเขามีเลวานดอฟสกี้เป็นหน้าเป้าอีกมีโอบาเมยองอีก
อืม อืม ถูก
โอกาสลงน่าจะน้อยลงอ่ะ
แล้วโอบาเมยองแม่งโคตรฟิตเลยช่วงนี้แล้วลาฟินยาแม่งก็เล่นได้ซ้ายขวาริมเส้น
นักข่าวเขาก็เลยผูกมาว่าอาจจะเป็นนิวคาสเซิลนะที่อาจจะมาเซ้งต่อซึ่งก็ดูเหมาะสมดี
โอ้โหเชี่ย
ไปอยู่นิวคาสเซิลก็ดูเหมาะสมดีนะ
เห็น เห็นข่าวล่าสุดนิวคาสเซิลเพิ่งกู้เงินมาเพื่อซื้อนักเตะ80กว่าล้านปอนด์อ่ะ
อืม
เห็นอ่านมาเมื่อช่วงเย็นช่วงหัวค่ำไม่แหละว่านิวคาสเซิลทำเรื่องกู้เงินหมายถึงว่ากู้เงินไอตัวบอร์ดอ่ะเพื่อที่จะเอามาซื้อนักเตะ85ล้านปอนด์มั้ง ถ้าแม่งได้เดปายไปนี่แม่งโอ้โห
รอดูรอดู รอดู
ชิบหายเลยอ่ะ
นิวคาสเซิลมีข่าวกับหลายตัวอยู่
ส่วนพี่คนนี้นี่ก็เราจะต้องเขาเรียกว่าไงตัดใจเลยไหม
คือตามข่าวล่าสุดอ่ะมันยังอยู่ในข้อมูลเดิมก็คือ บาร์ซ่า ให้มีทางเลือกให้2ทางอยู่ต่อแต่ลดค่าเหนื่อยประมาณ
อืม
40%
อืม
ก็จาก 350,000 จะลดลงมาเหลือประมาณสัก 200,000 ละมั้งถ้าลด 40% นะจะเหลือประมาณ 200,000
อืม อืม อืม
หรือ ย้ายทีม
อืม
แต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องเดิมก็คือแล้วไอ้ค่าเหนื่อยที่ค้างอ่ะ
อืม 19 18ล้าน
เราไม่มาพูดนะว่าค่าเหนื่อยที่ค้างมันตัวเลขเท่าไหร่อ่ะมันก็ประมาณ 17-19 ล้านอะไรตามข่าวนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ
อืม อืม อืม
ไอ้ค่าเหนื่อยที่ค้างจะยังไงถ้ากูย้ายมึงจ่ายไหม
อืม
หรือถ้ากูอยู่ต่อมึงจ่ายไหม
อืม
ถ้าให้กูลดค่าเหนื่อยเนี่ยไอ้17
อืม
ล้านนั้นมึงจ่ายไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เคลียร์ซึ่งเชื่อว่าเป็นมหากาพย์รอดูกันไป
อืม คืออารมณ์แม่งสมมติเราเป็นแมนยูเหมือนเป็นผู้ชายที่ดีแต่ฐานะยากจน แล้วไปสู่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นผัวไม่ดีผัวมีกิ๊ก
ไม่เอา พูดกันตรงๆคือตอนเนี้
ผัวมีกิ๊ก
ยดูจากทิศทางของลาปอต้าแล้วอ่ะลาปอต้าเขาต้องการ
อืม
reset ค่าเหนื่อยใหม่
อืม
นักเตะที่เขาเซ็นต่อสัญญาไปเนี่ยทั้งเลวานเอยลาฟินยาเอยอะไรพวกเนี้ยค่าเหนื่อยเฉลี่ยอยู่ในระดับ 200,000 หมดเลยนะ
อืม
ส่วนคนค่าเหนื่อยที่มันเกิน 200,000 ไปอ่ะเขาแทบจะปล่อยไปหมดแล้วนะก็คือคูตินโญ่ปล่อยไปแล้ว
อ่า อืม
กริสมันก็ปล่อยยืมไปแล้ว เมสซี่ก็ยอมปล่อยฟรีไปแล้ว
เรียบร้อย อืม
ตอนนี้มันเหลือติดติ่งคนเดียวแล้วก็คือ 300,000 กว่าคนเดียวแล้วก็คือเนี่ยแหละเดยองเหมือนกับลาปอต้าเขายังต้องการเคลียร์ตรงเนี้ยมันจะได้ชัดเจนว่า
อืม เฮ้ยแล้วต้องเคลียร์ถึงขนาดไหนถึงจะสามารถที่จะลงนักเตะที่เขาหามาได้อย่างครบถ้วนวะ
ตรงเนี้ยมันจริงๆมันเป็นข้อมูลที่มันไม่มีใคร confirm ได้เว้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะหลายสื่อเขาก็พูดกันว่าต่อให้บาร์ซ่าไม่ขายเดยองให้ค่าเหนื่อยเท่าเดิม การเงินก็ยังพอเพียงนะเพียงแต่มันจะแตะเส้นแดงพอดีแค่นั้นเอง หลายสื่อเขาก็บอกอย่างนี้นะก็เลยไม่ชัวร์ว่าตกลงมันยังไงแต่
อืม
tier หนึ่งฝั่งไอ tier หนึ่งสเปนอ่ะเขาบอกว่า ไม่การันตีถ้าไม่ขายเดยองเนี่ยยังไม่การันตีว่าจะลงนักเตะใหม่ได้แต่สุดท้ายอ่ะวิธีแก้ปัญหาที่คิดแบบโง่ๆนะคิดแบบโง่ๆ
อืม
ก็ถ้ากูขายเดยองไม่ได้ถ้าเดยองไม่ยอมลดค่าเหนื่อยงั้นกูขายลิขสิทธิ์เพิ่มอีกสัก 5% แล้วกัน
อืมเพื่อที่จะทำให้ฐานของเงินมันครอบแบบขยายตัวขึ้นมาถูกไหม
ก็จบป่ะ สูงขึ้น ก็ไม่รู้นะว่ามันแก้ปัญหาได้หรือเปล่าอันนี้คิดแบบโง่ๆนะคิดแบบโง่ๆ
อืมแต่ไอ้เนี่ยอย่างนั้นคือมึงก็เอาธุรกิจของตัวเองมาเสี่ยงแล้วล่ะเพราะมันระยะยาวไง 25 ปีอะถ้าคุณขายลิขสิทธิ์ทั้งหมดอ่ะ
แต่มันก็ คือการเอาเงินล่วงหน้ามาใช้ไง
ใช่
มันคือการเงินล่วงหน้ามาใช้แหละ
ก็
ก็ไม่รู้ต้องติดตามกันไปมหากาพย์
ก็ต้องรอดู อืม ก็ไม่อยากจะสนใจแล้วอ่ะคนนี้ใครแล้วเนี่ย
ยูเว่ก็หาทางปล่อยนักเตะเพราะได้ป็อกบ้าไปแล้วใช่ไหมกองกลางเขาล้นทีมก็มียังอารอนแรมซี่กับคนนี้อาตู
อืม อืม
ก็เหมือน
อืม
ข่าวเนี่ยก็คือพร้อมปล่อยแล้วอาตูเนี่ยแต่ว่า เหมือนกับทีมที่สนใจก็มีอาร์เซนอลกับ
อืม
อีกทีมนึงบาเลนเซียของกาตูโซ่ที่สนใจนะแต่ยังไม่มีข่าวอะไรคืบหน้า
อ่าฮะ อาวาเลนเซียนี่กาตูโซ่ไปดูเหรอ
ใช่ใช่กาตูโซ่ไปคุม
เมื่อก่อนหน้านี้แบ็คขวาเราไปคุมนี่ใช่ไหม
โอ้ยนานมานานแล้ว <chuckles>
เออที่
เป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิต
สถิติไหม <laughs>
อืม
คุม 14 คุม 14 นัดแพ้14นัดไอ้ห่า
ก็เหมือนเขาพร้อมปล่อยแล้ว สองตัวเนี้ยเขาปล่อยแน่เพราะว่าอาตูเนี่ย
เนี่ยฮะ
ปล่อยแล้วก็แรมซี่เนี่ยยกเลิกสัญญาแล้วเรียบร้อย
อืมอืมก็เพื่อที่จะเคลียร์เพดานนักเตะให้มันมีเงินที่จะสามารถลงนักเตะใหม่
ยูเว่ ใช่เพราะว่าข่าวตามข่าวอ่ะเหมือนยูเว่เขาอยากได้ เลอันโดปาเรเดสของปารีส
อืม
เขาอยากไปได้ตัวนู้นเขาก็เลยปล่อย2ตัวนี้
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่เนี่ยปาเรเดสคือคนนี้
โอ้โห อืมอ๋อตัวนี้นี่เองแต่ก็อยู่ปารีสก็ไม่ได้มีโอกาสได้ลงเลยนี่ใช่ไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวติดตามกันไป ปารีสกองกลางมันเยอะอะไวนาดุมยังต้องขอยังต้องย้ายเลยยังต้องแยกทางเลย
โอ้ เออ
แล้วยังไวนาดุมข่าวก็ยังไม่มีเลยนะว่าจะไปไหนไม่รู้จะกลับไปนิวคาสเซิลหรือเปล่า
อืมอ่ะส่วน
ก็เป็นไปได้นะ
โมราต้าล่ะตกลงแล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
โมราต้าเนี่ย ยูเว่ก็ยังอยากได้แบบเซ็นแบบถาวรอยู่แต่ว่าดีลก็ยังไม่คืบหน้า
อืม
ก็ยังไม่มีการการันตีว่าตกลงปีหน้าโมราต้าจะเล่นที่ไหน
ตอนนี้เขาเป็นของแอดใช่ไหมเป็นของแอตมาดริดอยู่ใช่ไหม
เขาไปหอแล้วใช่ คือแอตเลติโกมาดริดอ่ะเซ็นถาวรมาแล้วก็ใช้ไปได้แป๊บนึงก็ปล่อยยืม
อืม อืมอืม
ก็ปล่อยยืมมายูเว่
กองหน้าแกก็ล้นทีมอยู่แล้วไงแล้วแกได้เจาฟิลิกแกมีกรีซมันใช่ไหมแล้วนี่เพิ่งปล่อยซัวเรสออกไปอีกถูกป่ะ
ใช่กองหน้าตอนนี้ก็ ใช่
ก็โมราต้าอาจจะไม่สไตล์ที่โอเคป่ะ
ก็จะ โมราต้าเองก็เหมือนกับชัดเจนนะว่าอยากเล่นกับยูเว่ต่อแต่ก็ต้องดีลกับแอตโกมาดริดให้เรียบร้อยอ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องดีลให้ได้ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
มาดู พี่สิงห์ก็จะปล่อยตัวนี้เหรอ
คือยูเว่ตอนนี้ก็เหมือนมีข่าวนิดหน่อยกับแวร์เนอร์ว่าอยากได้ตัวเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับกำลังจะเริ่มเจรจาแล้ว อาจจะเป็นการขอยืมก่อน
อืม
ซึ่งไม่มันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ไงว่าแวร์เนอร์พร้อมย้าย แต่ก็ไม่ได้ขอขึ้นบัญชีย้าย
อืม
คืออยู่ต่อก็ได้ ย้ายก็ได้ มันก็เลยมีข่าวโยงว่ายูเว่อาจจะสนใจขอยืมตัวก่อน ในกรณีที่ถ้าไม่ได้โมราต้าอะไรประมาณนี้มั้ง
อ่าฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูไป
แล้วแวนเนอร์กับพี่สิงห์นี่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเชลซี
ใช่ๆแล้วผลงานก็เหมือนไม่ค่อยปังแล้วจริงๆ
มัน
ก็มีข่าวกับไลซิกด้วยนะ เหมือนมันก็มีข่าวกับไลซิกด้วยไลซิกอาจจะขอดึงตัวกลับไปใช้งานยืมตัวอะไรประมาณนี้
อืม
แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวต้องรอดูไป
อ่า